สวัสดีกันด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับคืนเล่าผีนะครับ หรือว่าช่อง YouTube คืนเล่าผีนะครับ เช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้เราอยู่กับเพจ เรื่องนี้มีผีให้รีวิวนะครับ ก็ค่ำคืนนี้นะฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งนะครับ ที่มีคนไข้เนี่ยทยอยตายอย่างปริศนานะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะจะมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มีชื่อเรื่องราวว่า โรงพยาบาลบ้า ผีดุนะครับของเกาหลีใต้ โรงพยาบาลนับเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่คนอยากไปน้อยที่สุดหากไม่จำเป็นจริงๆฮะเพราะเมื่อใดที่เข้าไปเรามักจะได้เห็นคนป่วยคนเจ็บ และก็คนตายกลาดเกลื่อนไปหมดนะครับในโรงพยาบาล แต่ถ้าคุณได้เหยียบเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้ คุณจะลืมภาพเก่า ที่คุณจำได้เลย เพราะที่นั่นข้ามขั้นคำว่ากลัวไปหมดแล้วฮะโรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ เป็นโรงพยาบาลร้างที่มีชื่อว่ากนจิอัม สถานที่สุดหลอนที่ถูกจัดอันดับจากเว็บไซต์ข่าวชื่อดัง CNN ให้เป็นหนึ่งใน 7 สถานที่สุดสยองขวัญที่สุดของโลกนะครับ ประวัติของโรงพยาบาลนี้คือในช่วงสงคราม เมื่อญี่ปุ่นได้เดินทางเข้ามาในประเทศเกาหลีใต้ มีการต่อต้านเกิดขึ้นฮะทหารญี่ปุ่นได้ใช้กำลังกับชาวเกาหลีใต้อย่างรุนแรงครับ เล่ากันว่า สถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นจุดทารุณชาวเกาหลีอย่างโหดเหี้ยมนะครับ แล้วนำศพฝังไว้ตามบริเวณนี้แหละ หลังจากสงครามผ่านไปด้วยความที่กลัวว่าเรื่องจะแดงขึ้นมา จึงได้สร้างตึกโรงพยาบาลจิตเวชขึ้นมา ทับที่เพื่ออำพรางคดีฮะ ภายหลังจากสร้างโรงพยาบาลจิตเวชสำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตไว้ ไม่นานก็เกิดเรื่องราวแปลกประหลาดกับหมอพยาบาลฮะและคนไข้ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ มักได้เจอเรื่องราวแปลกๆฮะที่หาคำอธิบายไม่ได้เลยนะครับ หลายครั้งที่พวกเขามักได้ยินเสียงบางอย่างภายในโรงพยาบาล แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ คนไข้ที่เข้ามารักษาตัวภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ มักเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุฮะหมอพยาบาลก็ได้พบกับสิ่งที่เรียกว่า ผีหลอกนั่นเองครับ จนถึงขนาดต้องลาออกเพื่อหนีไปจากที่แห่งนี้เลยทีเดียวนะฮะ แต่เรื่องราวมันเริ่มรุนแรงขึ้นมากนะครับ เมื่อคนไข้ราว 42 คนนะครับ ทยอยตาย ทยอยฆ่าตัวตาย อย่างไม่ทราบสาเหตุฮะ ทั้งตายเองและก็ฆ่าตัวตายนะฮะ แบบไม่มีสาเหตุ ภายหลังหมอใหญ่โรงพยาบาลที่เป็นผู้หญิงก็หายตัวไปอย่างปริศนาครับ ว่ากันว่าเธอฆ่าคนไข้และผูกคอตายตามคนไข้ที่เธอฆ่าไปครับ ช่วงปลายปี 1990 เจ้าของโรงพยาบาลหนีไปอเมริกานะครับ โดยทิ้งทุกอย่างในโรงพยาบาลไว้ ทั้งเตียง อุปกรณ์แพทย์ เฟอร์นิเจอร์ โรงพยาบาลจิตเวชแห่งนี้จึงถูกปล่อยร้างนะครับ ที่ยังมีของใช้ทางแพทย์ หรือของคนไข้หลงเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลเต็มไปหมดนะครับ ในปัจจุบันนี้ เรื่องราวของโรงพยาบาลแห่งนี้เริ่มมีชื่อเสียงดังขึ้น เมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นได้เดินทางเข้าไปลองดีภายในโรงพยาบาลแห่งนี้ครับ เพราะว่ามีประวัติเรื่องเล่าจากชาวบ้านมากมายนะครับ แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปไม่นาน ก็ต้องรีบออกมาจากตัวอาคารนี้อย่างไม่คิดชีวิตครับ เมื่อได้สติพวกเขาก็ได้เล่าว่า เมื่อเข้าไปยังโรงพยาบาลแห่งนั้น ตอนแรกมันก็เหมือนอาคารร้างทั่วไปครับ แต่ยิ่งเดินก็เหมือนรู้สึกว่า พวกเขาถูกมองเข้ามา รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกครับ แต่เมื่อเข้าไปถึงห้องห้องหนึ่งอะที่มีเตียงและผ้าสำหรับมัดคนไข้เก่าๆอยู่นะครับ ที่คนไข้คลั่งนะครับเป็นโรงพยาบาลบ้านะครับ มันก็ต้องมีเตียงมีผ้านะฮะคอยมัดมือมัดแขนนะครับ มันเป็นเตียงเตียงหนึ่งฮะ ก็พุ่งเข้าชนผนังเองครับ มันคือแบบมันพุ่งเหมือนมีคนเข็นนะฮะ แต่ก็ไม่เห็นใครนะครับ เหมือนกับว่ามีใครมาผลักมันชนเข้าครับ ก็คือพุ่งเข้า พุ่งออก พุ่งเข้า พุ่งออก ต่อหน้าต่อตานะครับ พวกเขาก็ยังช็อกไม่ทันหายฮะ ก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องบ้างแหละ สลับกับหัวเราะเราจากที่ต่างๆครับ เหมือนกับโรงพยาบาลที่นี่มันไม่ได้ร้างครับ มันยังมีผู้ป่วยเต็มไปหมดนะฮะ ก็คือหลอนนะฮะ อยากให้นึกภาพตอนเข้าไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลบ้าเนี่ย แล้วก็มีคนทั้งหัวเราะ เตียงแม่งก็พุ่ง พุ่ง พุ่งเองนะฮะ เป็นผมผมก็วิ่งนะครับ พวกเขาวิ่งหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตฮะ และบางรายนะครับ หลังจากที่เข้าไปในโรงพยาบาลนั้นเมื่อกลับมานะฮะ ก็มีอาการคลุ้มคลั่งฮะ บอกว่ามีผีตามเขามาครับ และแขวนคอตัวเองในที่สุดนะครับ เรื่องราวของโรงพยาบาลจิตเวชร้างแห่งนี้ ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญด้วยนะครับ ก็ มีชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ เข้าไป search ใน YouTube ดูนะครับว่าโรงพยาบาลบ้าผีดุอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็คงจะขึ้นนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ จากที่อ่านมาแล้วก็ผมได้วิเคราะห์นะฮะโรงพยาบาลบ้าผีดุที่เกาหลีใต้เนี่ย มันจะเป็นโรงพยาบาล แบบ เป็น2ชั้นนะ เป็น2ชั้น ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่ฮะ แล้วก็มีบันไดทางเข้าเหมือนโรงเรียนอนุบาลนี่แหละฮะ มีบันไดประมาณ 5-6 ขั้นนะครับ ขึ้นไป ข้างในก็จะเป็นห้องแยกนะฮะ ห้องแยกซ้ายขวา แล้วก็ตรงกลาง จะมีประตูฮะ ประตูเข้าทางเดียวนะครับ แล้วก็เตียงเนี่ยห้องนึงจะนอนกันประมาณ 4-5 คนนะครับ คือหลอนนะ สภาพบรรยากาศหลอนจริงๆฮะ มันเป็นฝ้าผุพังหมดแล้วนะครับ อ๋อ ชื่อเรื่องหนังนะครับ ชื่อเรื่องกลจีอัมจิตเวชเขตอาถรรพ์นะครับ เข้าไป search ดูใน YouTube ได้นะฮะ น่าจะมีกลจีอัมจิตเวชเขตอาถรรพ์นะครับ ใครอยากรู้ประวัติมากกว่านี้ก็เข้าไปฮะ ค่ำคืนนี้ครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ขอเป็นค่าเข้ารับชมรับฟังคนละ1ไลค์ หรือว่าดูให้จบคลิปก็พอนะครับ ฝันดีครับ สวัสดีครับ